เราทุกคนรู้ดีว่าชีวิตไม่เคยง่าย มันไม่ง่ายกับการดิ้นรนดูแลคนรอบข้างให้ดีที่สุด ทั้งๆที่ตัวเองเหนื่อยอย่างแสนสาหัส มันไม่ง่ายที่ต้องฝืนยิ้มในวันที่เจ็บปวด ร้องไห้และหมดแรง มันไม่ง่ายที่ต้องบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งๆที่หัวใจกำลังมีน้ำตา และถึงแม้ว่าเราจะเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดของเราให้คนอื่นฟังเป็นพันรอบ ก็ไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดของเราที่มันอัดอั้นอยู่ข้างในไปมากกว่าตัวเราเอง ในวันที่เจ็บปวดอ่อนแอและร้องไห้ บางครั้งเราอาจไม่ได้คาดหวังให้ใครบางคนมาช่วยปลอบประโลมหรือเช็ดน้ำตาให้กับเรา แต่ใจดวงน้อยดวงนี้ต้องการเพียงใครสักคนที่เข้าใจและไม่ซ้ำเติม กำลังใจจากคนที่เรารักอาจเป็นคำง่ายๆที่คุ้นหู แต่มันไม่ต่างกับสายลมที่รู้ว่ามีแต่ไม่เคยมองเห็น ต้นกระบองเพชรคือต้นไม้ที่อดทนที่สุดในโลก แต่ไม่ว่ามันจะแข็งแรงเท่าไหร่ มันก็ยังต้องการน้ำและแสงแดดที่เพียงพอ ใจคนไม่ว่าจะแกร่งแค่ไหน แต่หากไม่ได้รับกำลังใจและความรักมากพอ สุดท้ายใจดวงน้อยดวงนี้อาจหมดแรงเดิน เสียงนี้คือเสียงแทนคำพูดของคนข้างกายของเราทุกคน คนที่เราบอกว่ารักไม่ว่าในฐานะใด ในตอนนี้หัวใจของเขาอาจกำลังหมดแรง เราอาจไม่รู้ว่าเขาอาจกำลังเจอสิ่งที่หนักหนาสาหัส เราอาจไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังร้องไห้ในมุมห้องเล็กๆ เราอาจไม่รู้ว่าเขากำลังอยากกอดใครสักคน เราทุกคนล้วนอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากมีคนข้างกายที่ปรารถนาดีต่อกัน แต่คำถามคือ เรากอดคนที่เราเรียกว่าครอบครัวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เราบอกรักเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เราให้กำลังใจคนอื่นที่อยู่นอกบ้านได้เสมอ แล้วคนในครอบครัวคนนี้ เราให้กำลังใจเขาบ้างแล้วหรือยัง อย่าให้ความใกล้ชิดทำให้เราคิดไปเองว่าเขาไม่เป็นไร เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าในแต่ละวันเขาต้องสู้กับอะไรบ้าง เราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาโดนใครรังแก และเราไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เขาเจอในตอนนี้หนักหนาสาหัสเพียงใด เราทุกคนรู้ดีว่าชีวิตไม่ง่าย แล้วทำไมเราปล่อยให้คนที่เรารักสู้อยู่คนเดียว อย่าอายที่จะกอดและบอกรักคนข้างกาย เพราะสิ่งที่น่าอายที่สุดคือการไม่สามารถดูแลหัวใจของคนใกล้ตัวได้ และปล่อยให้เขาทุกข์ทรมานทั้งๆที่เห็นหน้ากันทุกวัน